ขวานี้นะครับหนึ่งสองสาม
ขอด้วยจ้ะให้เห็นมือเห็นเลยแล้วกันเออล้วงกระเป๋าก็ได้จ้ะ
พี่เฟยสรุปท็อปเขาถอดใจไหม
ไปถามเขาเองสิจะมาถามอะไรเราแล้ว
แต่แต่เราบอกว่าให้รอเวลาไง
เวลาเป็นตัวตัดสินทุกอย่าง
เราชงคนอื่นเก่งหาให้ตัวเองได้หรือยังเธอ
อะไรนะ อะไรนะ
ชงคนอื่นเก่งหาให้ตัวเองได้หรือยังเธอ
อุ้ยยังเลย
ทำไมล่ะ
ก็ใช้เวลาเหมือนกันของพวกนี้อย่าไปเร่งมัน ความรักมันเร่งไม่ได้
อ๋อเหรอ
แล้วจริงๆเราเราอยากให้เขามีแฟนไหม
ใครครับ
ท็อป
อยากให้ทั้งท็อปทั้งผมมีแฟนทั้งคู่เลยครับ
เออ
สำหรับวงการบันเทิงและสายจิ้นนะคะ ก็ต้องจับตากันต่อค่ะสำหรับหนุ่มท็อปทศพลและสาวก้อยอรัชพรนะคะ คู่เพื่อนซีที่หลายคนเนี่ยชอบลุ้นโมเมนต์น่ารักน่ารักกันอยู่ตลอด เพราะทั้งสองคนนะคะมีมิตรภาพและความใกล้ชิดที่ทำให้แฟนๆเนี่ยจับตามองกันตลอดเวลานะคะ และแน่นอนค่ะว่าหนุ่มเฟยภัทรค่ะนักชงตัวจริง ก็ยังคงทำหน้าที่ให้เพื่อนซีครบทุกเซตนะคะ ทั้งแซวทั้งขำทั้งชงเบาๆแบบเป็นเรื่องเป็นราวล่าสุดค่ะนักข่าวเนี่ยได้เจอหนุ่มเฟยอีกครั้งค่ะ ก็ไม่พลาดที่จะถามถึงสถานะของคู่เพื่อนซีอย่างหนุ่มท็อปทศพลและสาวก้อยอรัชพรค่ะ ซึ่งนักข่าวนะคะก็ได้ถามตรงๆว่าพี่เฟยสรุปท็อปทศพลเนี่ยถอดใจไหมทางด้านหนุ่มเฟยนะคะ ก็ตอบแบบขำๆค่ะว่าไปถามเขาเองซิมาถามอะไรเราล่ะ ทางด้านนักข่าวเนี่ยก็เสริมอีกว่าแต่พี่เฟยบอกให้รอเวลาไง ทางด้านหนุ่มเฟยนะคะ ก็พูดแบบชิวๆว่าเวลาเนี่ยจะเป็นตัวตัดสินทุกอย่างครับ ถามต่ออีกค่ะว่าชงคนอื่นเก่งแล้วหาให้ตัวเองได้หรือยัง ทางด้านหนุ่มเฟยก็ตอบแบบนุ่มๆค่ะว่าก็ใช้เวลาเหมือนกันครับ ความรักเนี่ยมันเร่งไม่ได้ นักข่าวก็ถามต่ออีกค่ะว่าอยากให้หนุ่มท็อปเพื่อนซีเนี่ยมีแฟนไหม หนุ่มเฟยก็ตอบแบบตรงๆค่ะว่าอยากให้ทั้งท็อปและทั้งผมเนี่ยมีแฟนทั้งคู่เลยครับคำถามที่ชาวเน็ตถามมานะคะว่าพี่เฟยรู้ตัวหรือเปล่าว่าน่ารัก ทางหนุ่มเฟยนะคะ รีบปัดตอบทันทีค่ะว่าไม่ครับผมปกติผู้ชายทั่วไป ด้านนักข่าวนะคะ ก็ถามต่อถึงสเปคของหนุ่มเฟยค่ะ หนุ่มเฟยก็ตอบแบบเดิมค่ะว่าเคยบอกไปแล้วครับ ไม่มีอะไรตายตัวก่อนปิดท้ายด้วยคำถามชวนแซวเกี่ยวกับคู่ของหนุ่มท็อปทศพลและสาวก้อยอรัชพรนะคะ ซึ่งนักข่าวก็ได้ถามว่าสเปคของหนุ่มท็อปเนี่ยใช่ก้อยหรือเปล่า ทางด้านหนุ่มเฟยนะคะ ก็ยังย้ำแบบเดิมยืนยันคำเดิมค่ะว่า ไปถามเขาเองซิมาถามอะไรเราล่ะ อ่ะงั้นคุณผู้ชมนะคะ ไปฟังเสียงของหนุ่มเฟยพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
ขวานี้นะครับหนึ่งสองสาม
ขอด้วยจ้ะให้เห็นมือเห็นเลยแล้วกันเออล้วงกระเป๋าก็ได้จ้ะ
พี่เฟยสรุปท็อปเขาถอดใจไหม
ไปถามเขาเองสิจะมาถามอะไรเราแล้ว
แต่แต่เราบอกว่าให้รอเวลาไง
เวลาเป็นตัวตัดสินทุกอย่าง
เราชงคนอื่นเก่งหาให้ตัวเองได้หรือยังเธอ
อะไรนะ อะไรนะ
ชงคนอื่นเก่งหาให้ตัวเองได้หรือยังเธอ
อุ้ยยังเลย
ทำไมล่ะ
ก็ใช้เวลาเหมือนกันของพวกนี้อย่าไปเร่งมัน ความรักมันเร่งไม่ได้
อ๋อเหรอ
แล้วจริงๆเราเราอยากให้เขามีแฟนไหม
ใครครับ
ท็อป
อยากให้ทั้งท็อปทั้งผมมีแฟนทั้งคู่เลยครับ
เออ
เออ
ชาวชาวเน็ตเขาถามว่าเธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอน่ารัก
เออ
ผมอะครับ
ใช
เออรู้ตัวไห่ม
ไม่ไม่เหรอ
ชาวเน็ตถามว่ารู้ตัวหรือเปล่า
ไม่ ผม ผมปกติปกติผู้ชายทั่วไป
เขินบ้าเขิน
สเปคสเปคเฟยเป็นยังไงสเปคเฟยเป็นยังไง
สเต็กผมชอบ medium rare ครับ
สเปคสเปค
สเปคเหรอ เคยบอกไปแล้ว มันไม่มีอะไรตายไม่มีอะไรตายตัวคน
แล้วสเปคท็อปใช่ก้อยหรือเปล่า
นี่เราชงเก่งกว่านี้นะ ไปไปถามเขาเองส
แอบคลายิเนาะ
มาถามอะไรเราเล่า
เออแต่การก็คือยืนยันว่า
เดี๋ยวครับผม
การเนี่ยคือตัวแรกค่ะตัวแรก
ยืนยันเลย
อย่าไปเร่งเขาฮะ
ไม่เขาถอดใจเองว่าแบบว่าตอนนี้เป็นแค่เพื่อนกัน
ไม่ไม่ไม่
ตอนนี้ตอนนี้เจ้าภาพกำลังงงว่าตกลงจะสัมภาษณ์กันต่อไหม จะ
อย่าเพิ่งถอดใจเนาะ
อย่าเพิ่งถอดใจเพิ่งถอดใจรอแป๊บเดียว
โอเค
การค่ะ